การเลือกทุกขณะส่งผลต่อชีวิตของคุณ คุณเองมีหน้าที่สำคัญในชีวิตก็คือ เกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้เลือก การเลือกที่จะทำหรือไม่ทำสิ่งใดที่นำพาชีวิตของเราและผู้คนรอบตัวเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ การเลือกเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยไปสู่จุดที่คุณอยากจะมี จะเป็น แม้ว่าตอนนั้นเองคุณจะมีความพร้อมหรือไม่มีก็ตาม ไม่ว่าคุณจะมีขีดจำกัดความสามารถหรือไม่มี ไม่ว่าตัวคุณจะยังสมบูรณ์แบบหรือว่าไม่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือก นั่นก็คือคุณเป็นผู้กล้าแล้ว แน่นอนว่าความกล้าเนี่ยคือหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญในการเลือกทางเดินของตัวเอง การยืนหยัดเพื่อที่จะมีสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ การเลือกทุกขณะส่งผลต่อชีวิต เพราะถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะไม่ทำบางอย่าง มันก็ส่งผลต่อชีวิตเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะทำบางอย่าง มันก็ส่งผลต่อชีวิตเช่นเดียวกัน และไม่ว่าเลือกหรือไม่เลือก มันจะมีผลกระทบทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจงเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิต จงเลือกสิ่งที่ดีต่อชีวิต จงเลือกสภาพแวดล้อม ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของเรา มันไม่ใช่อะไรก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตของเรา มันไม่ใช่อะไรก็ได้ที่เราจะต้องกิน ต้องเป็น ต้องทำ ทุกขณะของชีวิตจะมีโอกาสได้ก็ต่อเมื่อคุณจงใจเลือก เช่น คุณเลือกว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างอิสรภาพ มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา นั่นหมายความว่าคุณจงใจเป็นแบบนี้ คุณก็ต้องจงใจสร้างทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบให้คุณไปสู่จุดนั้นให้ได้ มีเพียงคนที่กล้าหาญเท่านั้นที่จะสามารถเลือกอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองได้จริงๆ เพราะว่ามันมีเพียงแต่คนที่พ่ายแพ้ที่ไม่กล้าเลือก พวกเขาไม่กล้าที่จะผิดพลาด พวกเขาอยากจะ perfect อยู่เสมอ พวกเขาอยากจะดีที่สุด แต่จงจำไว้เลยว่ามันไม่มีอะไรดีที่สุดหรอก เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญก็คือ คุณเลือกอะไร นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดณขณะนั้นแล้ว เชื่อว่าการเลือกทุกขณะที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ บางคนเนี่ยเลือกไปแล้วเกิดความผิดพลาด บางคนเนี่ยเลือกไปแล้วเกิดการประสบความสำเร็จ แต่มันก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอ เพราะถ้าหากคุณไม่ผิดพลาดในบางเรื่อง ก็คงไม่มีบทเรียนเพื่อก้าวมาสู่ในวันนี้ ส่วนสำหรับคนที่อาจจะโชคดีหน่อย เลือกแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างที่หวังตั้งใจ นั่นก็กลายเป็นรูปแบบที่คุณจะต้องจำไว้ว่า ถ้าคุณทำแบบนี้มันสำเร็จแน่นอน ก็แค่ทำซ้ำทำซ้ำต่อไป ทุกการเลือกมีผลต่อชีวิต อย่างที่บอก ถ้าเกิดว่าคุณเลือก มันก็จะมีผลที่เปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกอะไรเลย คุณปล่อยให้ชีวิตเนี่ยเตะคุณไปทางซ้ายที ไปทางขวาที คุณต้องเป็นทุกอย่างตามที่เศรษฐกิจของโลกมันสร้างเอาไว้ คุณต้องเป็นทุกอย่างตามที่ปัญหาของโลกมันเกิดขึ้นเอาไว้ แต่เปลี่ยนใหม่ ฉันจงใจเลือกชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันจะเอาชนะใจตัวเองด้วยความกล้า กล้าที่จะเลือก เพราะฉะนั้นฉันจะไม่สนใจเสียงรอบข้าง ฉันจะมีความสงบในจิตใจ เพราะฉันเชื่อในตัวเอง วันนี้คุณสามารถเป็นคนที่กล้าหาญในการที่จะเลือก ต้อง challenge ตัวเอง คิดไปเลยว่าการเลือกอะไรบางอย่างที่คุณตัดสินใจ มันก็แค่นี้เองเหรอ ถ้าผิดพลาดมันแค่นี้เองเหรอ ถ้าสำเร็จมันแค่นี้เองเหรอ และไม่ว่าอะไรครับ มันก็ดีทั้งนั้น เพราะโอป้าเชื่อว่าตอนที่คุณตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย คุณได้ตัดสินใจดีที่สุดแล้วณสถานการณ์นั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษตัวเองหากมันผิดพลาด ถ้าดีก็ชื่นชมทำซ้ำ ผิดพลาดก็แค่เรียนรู้ไม่เป็นไร หลายคนไม่กล้าที่จะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง หรือเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ เป็นเพราะว่ามีปีศาจแห่งความกลัวอยู่ภายในตัวเอง จำไว้เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องกำจัดปีศาจในตัวเอง เราทำได้แค่มีอำนาจเหนือมันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นความกลัวเนี่ยมันแอบแฝงอยู่ในร่างกายมนุษย์ จิตใจมนุษย์มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว คุณสามารถทำให้การเลือกของคุณเนี่ยทรงพลังและมีอำนาจเหนือปีศาจแห่งความกลัว หลังจากที่คุณเลือก คุณลงมือทำทันที และทำด้วยความถี่ที่สม่ำเสมอ การเลือกทุกขณะส่งผลต่อชีวิต หากคุณเอาชนะการเลือกและลงมือทำทันที คุณจะมองเห็นว่าปีศาจในตัวคุณมันก็แค่นั้นล่ะ มันไม่มีอะไร มันก็แค่ความกลัว ความกลัวเป็นเพียงความคิดที่ทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าเลือกอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญ การเลือกทุกขณะส่งผลต่อชีวิต จงเลือกทุกความคิด ทุกการกระทำทุกความเชื่อที่ส่งผลต่อชีวิตที่ดีของคุณ การเลือกทุกขณะส่งผลต่อชีวิต อย่าป้อนสิ่งที่เป็นลบเข้าตัวคุณ อย่าป้อนใครก็ได้เข้าชีวิตคุณ จงบอกตัวเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปว่า ทุกเรื่องในชีวิต ฉันจะจงใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ฉันคิดเอง หรือว่าจากสังคมก็ตาม ฉันจะเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการเท่านั้น ฉันจะเลือกในสิ่งที่ใช่สำหรับฉันเท่านั้น นอกนั้นมันก็ไม่ได้สำคัญอีกเลย ฉันจะไม่เลือกมัน อะไรไม่สำคัญ ฉันจะตัดมันออกไป จากนี้เป็นต้นไปขอให้คุณโฟกัสแบบนี้ แล้วผลลัพธ์ชีวิตของคุณจะมีความสุขสงบขึ้น รวมถึงประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะคุณเป็นสุขกับการเลือกของตัวเอง คุณเคารพตัวเองอย่างแท้จริง คุณคือคนสำเร็จครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ